เราทุกคนเกิดมาพร้อมศักยภาพที่ยอดเยี่ยมที่สุดในตัวเอง มีความสามารถในการมีความสุข ประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เราเกิดมาพร้อมความสามารถที่จะรักและเป็นที่รัก เป็นความหมาย เป็นแสงสว่างทั้งหมดที่แท้จริงของคนบางคน มีทุกอย่างพร้อมอยู่ภายในตัวเอง เหมือนดาวฤกษ์ที่มีแสงสว่างในตัวเอง ลองหลับตานึกถึงตอนที่เราทำบางอย่างสำเร็จ ทำได้ดียอดเยี่ยม ทำให้บางคนมีความสุข มีรอยยิ้ม นึกถึงตอนที่เราเป็นที่รัก รักใครบางคน จำให้ได้ว่าเราเป็นใคร ก้าวออกมายืนบนพื้นที่สร้างสรรค์ ที่โลกนี้เหลือเฟือ มีพอ พอดี แล้วโลกจะดูแลชีวิตเรา เท่าที่เราดูแลผู้คนให้เกิดความปิติยินดี ถึงเวลาตัดสินใจให้สิ่งมหัศจรรย์ที่สุดปรากฏขึ้นในชีวิตเรา